นี่ เล่าให้ข้าฟังเดี๋ยวนี้เลยนะว่าความสัมพันธ์ของข้าท่านแล้วก็บรรจงเนี่ย มันเป็นยังไง ข้าอยากรู้ว่าก่อนที่ข้าจะกินยาพิษตายเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
เมื่อก่อนเจ้าเป็นคนเงียบๆ เจ้าพูดน้อย
นี่ท่านกำลังจะบอกว่าตอนนี้ข้าพูดมากเหรอ
ไม่ใช่แค่พูดมาก ตอนนี้เจ้ายังขี้โวยวายเอะอะมะเทิงแล้วก็ยังฝีปากกล้า ทั้งที่แต่ก่อนข้าสอนเจ้าอย่างไร เจ้าไม่เคยทำได้เลย
วันนี้ข้าจะสอนบทเรียนใหม่ให้แก่เจ้า ไหนเจ้าลองด่าคนแรงๆให้ข้าฟังทีสิ
ด่าไปทำไมหรือท่าน ข้าไม่ได้มีเรื่องที่จะต้องด่าใครเสียหน่อย
ก็สมมติมีใครมาทำให้เจ้าเจ็บช้ำน้ำใจ เจ้าแค่บันดาลโทสะแล้วก็พูดออกไป ไหนลองสิ
เจ้าคนไม่ดี
นี่เจ้ากำลังด่าคนหรือเจ้ากล่อมเด็กนอนกันแน่ เจ้าด่าให้มันแรงกว่านี้ พูดตามข้า ไอ้กาก
มันจะดีหรือท่าน เราเป็นคนน่ะ มีอะไรก็ควรที่จะค่อยๆพูดค่อยๆจากันสิ ด่าทอกันไปอ่ะ มันก็ไม่ทำให้อะไรดีขึ้นมาหรอก
มันก็ได้ความสะใจยังไงเล่าไหนเจ้าลองพูดอีกครั้งสิไอ้กาก
ไอ้ กา
ดังๆ
ไอ้กาก
เออ มันต้องอย่างนี้ดิ เมื่อก่อนข้าสอนเจ้าเป็นสิบเป็นร้อยครั้ง เจ้าไม่เห็นจะทำได้เลย แต่วันนี้เจ้าทำได้โดยข้าไม่ต้องสอนเจ้าด้วยซ้ำ เผลอๆเจ้ายังด่าแรงกว่าข้าเสียอีก
ท่านนี่ก็เจ้ากี้เจ้าการกับข้าจังเลยนะ เมื่อก่อนข้าเป็นคนหยิ่มหยิ่มก็ปล่อยให้ข้าหยิ่มหยิ่มไปสิ จะมาวุ่นวายอะไรกับข้า
ก็เจ้าเองนั่นแหละ ที่เป็นคนที่ข้าสอนเจ้าให้เป็นคนที่แข็งแกร่ง เจ้าพูดว่าถ้าเจ้ายังอ่อนแอปวกเปียกเช่นเดิม เจ้าจะไม่มีวันบรรลุเป้าหมาย
ท่านรู้เหรอ ว่าความปรารถนาของข้าคืออะไรอ่ะ ท่านบอกข้าหน่อยนะโกศล ข้าลืมไปแล้วจริงๆ
ความปรารถนาของเจ้า คือสิ่งนี้
วรเดช นี่คือปรารถนาของเจ้าจริงๆหรอ เจ้าเรียกข้ามาจากอนาคตเพื่อมาจูบกับผู้ชายเนี่ยนะ แต่จูบอร่อยซะขนาดเนี้ยข้าไม่แปลกใจเลยที่สิ่งเนี้ยจะคือความปรารถนาของเจ้า ข้าจูบให้เจ้าละ งั้นข้าก็กลับบ้านได้แล้วใช่ไหม 1 2 3
ไหนอะไม่เห็นได้กลับบ้านเลยอะ
อะไรของเจ้า เจ้าเพิ่งมาที่นี่คืนแรก เจ้าอยากกลับแล้วหรือ ไหนเจ้าบอกเจ้าไม่อยากเจอพ่อเจ้าแล้วไง เจ้าจะกลับไปทำไมอีก
มันไม่ใช่บ้านนั้น
ไม่ใช่บ้านนั้นแล้วเป็นที่ไหน
ข้าพูดไปก็ไม่มีใครเข้าใจข้าหรอก
ข้าเข้าใจ มันคงเป็นอาการหลอนจากยาพิษน่ะ เจ้าพักอีกสักนิดอาการเจ้าน่าจะดีขึ้น เจ้าไม่ต้องกังวลนะ ข้าจะอยู่ข้างๆเจ้าเอง
แม้ว่ายามใดเราสองต้องลาลับไกลเชื่อว่าดวงใจผูกพันกันไม่เสื่อมคลายจะเป็นเธอผู้เดียวที่ได้กุมหัวใจ ต่อให้โลกสลายไป
โชคชะตาพาเราให้มาพบกัน